สวัสดีจ้า สบายดี มื้อนี้ปุ๊กกี้กะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมารับชมเนาะ มื้อนี้จะผัดเผ็ดหนู หนูนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง หนูนาจาก FC บุรีรัมย์เนาะ บุรีรัมย์ FC บุรีรัมย์เพิ่นส่งหนูนามาให้กินเนาะ แต่ว่าปุ๊กกี้บ่กินหนูนาเนาะจ้ะ ก็เลยให้เขยลาวเพิ่นสิเฮ็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้พ่อใหญ่ลาวมาเฮ็ดเนาะ พ่อใหญ่ลาวมาเฮ็ด มาสับหนู ลาวจะเฮ็ดกินเองลาวเนาะ แต่ว่าปุ๊กกี้ก็บ่กินหนูพี่น้อง ก็เลยให้พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดเนาะ ให้เขยลาวเฮ็ด ไปรับไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า หนูก็กระเด็นกระดอนพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง สะอาดอยู่ พื้นก็ล้างอยู่จ้า หลังจากที่เฮาสับหนูได้แล้วเนาะ เฮาก็จะมาเตรียมของเนาะ ก็จะมีกระชาย มีพริก มีใบอิหล่าน แล้วก็มีมะเขือ มะแข้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะมีพริก พริกอิหยังบุ เป็นอัน กี้ก็จำบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ผัดพริกแกงเนาะ ผัดพริกแกงให้หอมๆเนาะ ผัดให้หอมๆแบบนี้ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นก็จะผัดให้แห้งๆเนาะ ผัดให้อันนี้มันแห้งๆ หลังจากนั้นก็เอาหนูมาใส่พี่น้อง เอาหนูมาใส่เลย ผัดรวมกันกับพริกแกงไปเลยจ้า วันนี้เขยลาวลงมือเองนะจ้า ผัดหนูนา ผัดเผ็ดหนูนาแซ่บๆหอมๆจ้า พอผัดให้เข้าที่แล้ว เราก็จะเติมชูรส แล้วก็รสดีนะคะทุกคน เติมชูรสกับรสดีเนาะ หลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็ ลาวก็สิเอาอันมะเขือมะแข้งเนาะ กระชาย พริกไทย
ใส่เครื่องลงไปแล้ว
ใส่กับหนู กับขั่วหนูไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผัดรวมกันไปเลยจ้า พ่อใหญ่ลืมใบมะกรูด กี้ก็เลยบ่ปากเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว่าหน่อยๆ เต็มถ้วยเลย เต็มกระทะเลย ตามด้วยใบอิหล่า ของแซ่บ
ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หน้าตาก็น่าทานนะคะทุกคน แต่ปุ๊กกี้ไม่กินหนู ดู โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะทุกคน
บ่เสียดายบ่
สีสันสวยงาม สีสันน่ารับประทานมากเลยจ้า เป็นตาแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่กินข้าวหนูเลย เจอเราเข้าไป
หลังจากนั้นก็สิเอาใบอิหล่านใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีใบกะเพราก็มีใบอิหล่านก็พอแล้ว ใบอิหล่านแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ผัดให้เข้ากันเนาะ ก็จะออกมาหอมหอมพี่น้อง ปุ๊กกี้บ่กินหนูแต่ว่าหอมหอม หอมขนาดเลยพี่น้อง สีสันก็น่ารับประทานมาก น่ากินมากเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นผัดเผ็ดหนูนาเฮาก็เสร็จเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง กี้ก็จะได้เอาจานมาเตรียมตักเสิร์ฟเนาะ แล้วก็เพิ่มรสดีลงหน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่นว่ามันจืด เพิ่นว่าบ่นัวปานใด เพิ่นว่า แถมน้ำปลาพร้อมพี่น้อง ทางนี้เตรียมจานแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมจานจะใส่แล้ว ขอบคุณนะคะทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจปุ๊กกี้มาโดยตลอด ขอบใจหลายๆเด้อ เมนูผัดเผ็ดหนูนาก็เสร็จแล้วจ้า เสิร์ฟใส่จานเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย น่ากินอยู่เด้ เบิ่งไปเบิ่งมาก็ได้ ข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบกับกันใหม่